การ่ายรังสีเนี่ยเป็นการใช้รังสีเนี่ยแหละคะ่ะยิงเข้าไปให้โดนก้อนมะเรง็งฆ่าเซลเล์มะเร็งนั่นแหละโดยการใช้รังสีเป็นรังสีเดียวกับที่เราใช้ทำเอ็กซเรย์ปอดอะไรพวกนี้แล้วค่ะแต่ว่าเราจะเพิ่มความถี่ให้สูงขึ้นจนมันสามารถทําลายดีเอ็นเอของเซลล์มะเร็งได้แล้วก็ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ โรมเรงเนี่ยเราก็จะใช้การรักษาหลักๆมีอยู่3อย่างใช่ไหมคะก็คือการใช้ยาการผ่าตัดแล้วก็การฉายรังสี เขาเนี้ยการฉายรังสีเนี่ยก็จะมีใช้ทั้งเป็นการรักษาหลักเลยก็คือในกรณีที่คนไข้ไม่สามารถผ่าตัดได้หรือระยะตัวโรคมะเร็งเนี่ยมันผ่าตัดออกมาไม่หมดหรือบางที่คนไข้าอายุเยอะผ่าตัดไม่ไหวกลุ่มนี้เราจะใช้การฉายรังสีเป็นการรักษาหลักในการรักษามะเร็งให้หายขาดได้เลยแต่อีกบทบาทหนึ่งเป็นการเสริมกับการผ่าตัดอะคะ่ะเช่นเราฉายรังสีก่อนการผ่าตาดัด ก็ช่วยให้ก้อนมันเล็กลงผ่าตัดง่ายขึ้นหรือเราใช้สีหลังการผ่าตัดก็ช่วยให้ลดการกลับมาเป็นซ้ำของโรคนอกจากนี้แล้วเนี่ยในกรณีที่ตัวโรคเนี่ยมีการกระจายละการรังสีเนี่ยก็ยังช่วยบรรเทาอาการตามจุดต่างๆได้ด้วยเช่นอาการเลือดออกอาการปวดอะไรพวกนี้ค่ะเราก็สามารถใช้ังสีเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจัยที่ใช้ในการพิจรารณาการใช้รังสีนะคะก็จะมีตั้งแต่การวินิจฉัยของตัวโรคเลยค่ะว่าคนไข้เป็นมะเร็งตรงไหนแล้วก็เป็นเซลล์มะเร็งชนิดไหนข้อต่อมาก็คือรวมถึงระยะของตัวโรคด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวคนไข้เอง เช่นถ้าเกิดคนไข้อายุเยอะๆโรคประจาตัวเยอะๆผ่าตัดตรงยาสลบไม่ไหวกลุ่มนี้แล้วก็จะพิจารณาใช้รังสีช่วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดซึ่งทุกวันนี้ที่สูย์มะเร็งเราทําอยู่เป็นประจําก็คือเราจะมีการใช้การประชุมกันแบบสหาสาขาก็คือมีหมอรักษามะเร็งทุกสาขาเลยมาคุยกันว่าคนไข้คนเนี้ยเหมาะกับการรักษา,าแบบไหนมากที่สุดคราวนี้สําหรับคนไข้ที่ต้องใช้รังสีก็ไม่ต้องกังวลน,นะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือการฉายสีเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดไม่แสบไม่ร้อนไม่ได้มีอาการอะไรเหมือนกับคนไข้เข้าไปเอกซเรย์ปอยอะไรนั้นและค่ะส่วนเรื่องระยะเวลาในการฉายังสีส่วนมากจะอยู่ในห้องฉายแสงไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงค่ะแต่บางทีแสงอาจจะออกมาแค่ประมาณสัก3-5นาทีแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการจัดท่าให้คนไข้ยอยู่ในท่าเดิมเพื่อความแม่นยําในการฉายังสีที่สุดแต่ถามว่าคนไข้ต้องฉายแสงกี่ครั้งกี่วันอันนี้ก็ต้องพิจารณาตามรายละเอียดของตัวโรคอีกทีนะคะ ก่อนที่จะเข้ารับการฉายรังสีนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยหมออยากให้คนไข้ได้มีกําลังใจที่ดีก่อนคนไข้มงคนชอบมหาถามหมอว่าเนี่ยจะผมร่วงจะไหม้เลยไหมเพราะว่าทุกวันนี้เทคนิคในการฉายรังสีเนี่ยทันสมัยมากส่วนปัจจัยต่อมาก็คือเป็นเรื่องสุขภาพของคนไข้เองคือความแข็งแรงของเราคือคนไข้มงคนวิตกกังวลกินข้าวไม่ได้ทําให้ร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่พร้อมสำัการรักษาดังนั้นหมอจะขอแนะนำให้คนไข้กินอาหารครบห้าหมู่ปรุงสุกเน้นอาหารที่มีโปรตีน ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือแต่ละโรคมะเร็งเนี่ยการเตรียมตัวก่อนการฉายแสงอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันอีกนิดหน่อยเช่นมะเร็งหัวคอจมูกอาจจะต้องมีการทำฟันก่อนรายละเอียดกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดคนไข้ได้เจอแพทย์แพทย,พทย์ก็จะแนะนำอีกทีค่ะสุดท้ายนะคะหมออยากจะฝากถึงคนไข้มะเร็งทุกคนนะคะว่าการฉายรังสีเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอย่างไรก็ตามก็ขอให้คนไข้เนี่ยมาคุยกับหมอได้มาปรึกษากันได้แล้วก็ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเทคนิคการฉายแสงเนี่ยทันสมัยมากๆแม่นยำเฉพาะจุดแล้วก็ได้ผลดีมากค่ะ